สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มีพลังงาน ดึงดูดเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้แม่หมอฟางยังไม่มีหัวข้อคลิปเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้เลือกไพ่เลยในการมาสื่อสารในวันนี้ เหมือนอยากมาพูดคุย พูดคุยกับเพื่อนๆสายพลังงานทุกท่านนะคะ แล้วก็เข้าใจ ภายในตนเอง เชื่อว่าเนี่ยพลังงานที่สัมผัสมาเป็นคนที่กำลัง พัฒนา และควบคุมนะต้องบอกว่าควบคุมจิตใจเนี่ยกายใจจิตของตัวเองเนี่ยแหละด้านดาร์ก ของตัวเองหรือว่ากำลังพัฒนา กำลังทำความเข้าใจกำลังกดข่มด้านร้ายๆเนาะ <laughs> ต้องใช้คำพูดนี้เนาะที่มันที่มันมาทำให้เราแบบว่ายังจมอยู่ไอตัวจิตที่มันฟุ้งที่มันกำลังข่มเหงทำให้เราไม่ได้ก้าวหน้าประมาณนี้เนาะ อยู่อะไรเงี้ย อันนี้คือพลังงานที่แม่หมอฟางสัมผัสได้พึงสัมผัสได้แล้วก็เชื่อว่า มันกำลังจะใกล้สิ้นเดือนเนาะไอ้เรื่องที่มันหนักๆอ่ะมันกำลังจะเริ่มเบาลงเขาเรียกว่ามันมันตึงอ่ะ มันตึงความคิด การเงินการงานมันตึงมาเยอะ มันมันถึงช่วงที่จะ ผ่อนลง ประมาณนี้นะคะแล้วแม่หมอฟางขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ พี่ๆเพื่อนๆเนาะไฮเซลเทวดาประจำตัวของเพื่อนในการ คลีน เคลียร์เคลียร์พลังงานเคลียร์พลังงานผ่านขัน นะคะและพลังงาน ของครูครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาตัวของแม่หมอฟางเองนะคะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮเซลผู้ปกปักรักษา กายสังขารของข้าพเจ้า ขอพลังงานของทุกๆท่านทุกๆพระองค์ครูใหญ่ ลงมาในการช่วยเคลียร์ชำระล้างพลังงานของพี่ๆเพื่อนๆ ที่เปิดโอกาสให้ฟางเองได้เคลียร์พลังงานนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเคลียร์ พลังงานทุกๆจักระ ทุกๆอายตนะ จักระที่หนึ่ง จักระที่สอง จักระที่สาม จักระที่สี่ จักระที่ห้า จักระที่หก จักระที่เจ็ด ขอเปิดใช้งานค่ะ เปิดใช้งานทุกๆจักระ ให้เสถียร ขอจักรวาลเปิดทาง จักระที่หนึ่ง จักระที่สอง จักระที่สาม จักระที่สี่ จักระที่ห้า จักระที่หก จักระที่เจ็ด เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการเคลียร์พลังงานในครั้งนี้ โล่งไหม โล่งเลยเนาะ เกิดความสมดุลขึ้นนะคะ มันจะมีแรกๆที่จักระที่สามใช่ไหม จักระที่สองที่สาม ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าการทำสมาธิศูนย์ควบคุมพลังงานนะคะ มี มีติดติดบ้างเนาะ แน่นอน <laughs> ความคิดมันฟุ้ง จิตมันนี้ เราก็ต้อง ต้องมีวิธีในการปฏิบัติ แล้วก็เข้าทำสมาธิ นะคะ ตามที่เพื่อนๆถูกจริตเลยเนาะ วันนี้เนาะ ไลฟ์เสียละกัน นะคะ ไม่ได้ไปไหนอ่ะ นะ อยู่ใกล้ๆอ่ะ เอื้อมมือนะคะ แล้วก็มีพี่ไพ่อีกสำรับนะคะ ที่จ้องหน้าจ้องตากันอยู่นะ แล้วเดี๋ยว เรามาคุยกัน ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮเซลที่ปกปักรักษาพี่ๆเพื่อนๆค่ะ อ่า ภายในโอเค ครอบครัวทางจิตวิญญาณนะคะ แม่หมอฟางพูดมากนิดนึงนะ ต้อง ต้อง ต้องแจ้งไว้เลย แล้วเดี๋ยวแม่หมอฟางขออนุญาตเนาะ ต้องใช้คำว่าเกริ่นบอกแล้วกัน เกริ่นบอกกล่าวเนาะ ขอประกาศด้วยนะที่ตรงนี้เลยว่าต่อไปอาจจะมีการแทรกเนื้อหาองค์ความรู้ต่างๆนะ ลงมาในช่องด้วย อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาใดก็ได้นะคะ ยังไม่ได้ ได้ ได้ฟิก ได้ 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 ได้ชัดเจนนะคะ กำลังรวบรวมข้อมูลเนาะ จดบันทึกอยู่ว่าเราจะส่งต่อข้อมูลยังไง ในสิ่งที่เรา เรามีออกไปในแบบที่เราเข้าใจอย่างเงี้ย เวลาเพื่อนๆที่ ที่เข้ามารับชมรับฟังก็จะ อ่า เข้าใจมากยิ่งขึ้น ประมาณนี้ดีกว่านะคะ เป็นองค์ความรู้ที่แม่หมอฟางอะได้กรองมา ได้ด้วยตัวแม่หมอฟางเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจักรวาล กฎของจักรวาล การทำจักระหยินและหยาง การเล่นแร่แปรธาตุ starseed lightworker past life อ่า ช่วง timing หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ที่แม่หมอฟางรวบรวมข้อมูลอยู่เนี่ย แล้วเดี๋ยวจะเอามาทยอยเนาะ รวมถึง Angel Number ที่แม่หมอฟางได้ได้ได้ทำไว้ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยเนาะที่ลงช่อง และอันนี้ก็เป็นผ้าปูผืนแรกของแม่หมอฟางเช่นกันนะคะ เนาะ แม่หมอฟางเชื่อว่าตอนนี้มีคนที่กำลังที่จะเริ่มทำบางสิ่งบางอย่าง ว้าวพฤษภาฟ้าใหม่ใช่ไหมที่กำลังจะเข้ามา วันนี้แม่หมอฟางมาทำคลิปในช่วงใกล้สิ้นเดือนเนาะใกล้สิ้นเดือนแล้วก็ เดี๋ยวให้ไพ่เกริ่นก่อนดีกว่าเนาะพูดมากเลยนะคะพูดมากแล้วก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ากาแฟ การมาเรียนคอร์สอ่านไพ่แก่นแท้ทางด้านจิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ที่อ่านไพ่แล้วเข้าใจสไตล์แม่หมอฟางนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะคอร์สสอนอ่านไพ่นี้จะเป็นลิงก์ ไว้ดูใน YouTube นะคะ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะแล้วก็เป็นคอร์สพื้นฐานเนาะพื้นฐาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆค่ะแล้วก็สำหรับคนที่มีโซแพนมาด้วยกันก็คงจะได้ยินเสียงกันแล้วเนาะ <laughs> ค่ะประมาณนี้นะคะแม่หมอฟางขอเช็คพลังงานเจ้าของคลิปก่อนละกันเนาะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กลับเข้ามา feedback ในเรื่องของการทำสมาธิการทำความเข้าใจในตัวเองแล้วก็การสื่อสาร การดูดวงของแม่หมอฟางเป็นการดูเพื่อ เพื่ออะไร <laughs> เพื่อพัฒนาตนเองเพื่อกลับไปเข้าใจตนเองเพื่อให้ความรู้แจ้ง ในในณปัจจุบัน ของเพื่อนๆไปทีละ step ไปทีละ step นะคะ มาค่ะ ขอเช็คพลังงานของเจ้าของคลิปในวันนี้นะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางค่ะ วันนี้พูดเยอะเนาะ สวัสดีค่ะทีม มาค่ะ อ่า หกมา The Tower เกิดอะไรขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างปุบปับฉับพลันนะคะบนเส้นทางที่เพื่อนๆได้ได้ เขาเรียกไงไปข้างหน้าตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกครั้งนี่เนี่ยเห็นไหมเป็นการที่เริ่มเริ่มจริงๆนะคะ มาค่ะเริ่ม หกหกหก ว้าวพลังงาน พี่ๆเพื่อนๆในวันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะสวัสดีทีม support ทุกๆท่านเลยนะ แล้วนี่ค่ะ อยู่ข้างหน้าเลยนะ นี่คือใบที่กำลัง กำลัง มองมองอยู่ ครูทางจิตวิญญาณจะส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาถึงคุณ เพื่อนำคุณเข้าสู่วิถี การเป็นแนวร่วมกับจักรวาลและพวกเขามาเพื่อให้คุณเชื่อมโยงกับความคิดของคุณ ให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับจักรวาล ยืนยันว่าคุณคือพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่ทรงพลัง ที่ทรงศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด คุณมั่นใจได้ว่าพลังความคิดของคุณและวิธีคิดของคุณ สามารถสร้างโลกใบใหญ่ ใบใหม่ ที่คุณเป็นคนกำหนดขึ้นมาเองนะคะ เป็น leader ให้กับตัวเอง ว้าว ได้รับการสนับสนุนจากจักรวาล ขอบคุณที่เปิดใจ ขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกันมากๆ ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหน แต่เชื่อว่าพลังงานแห่งความขอบคุณและไร้เงื่อนไขตรงนี้ จะนำแสงสว่างมาสู่ตัวทุกท่าน ตัวแม่หมอฟางเองเช่นกัน แม่หมอฟางเดินทางมา ช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่แม่หมอเชื่อว่าทุกๆท่านเห็นถึงความสำเร็จและก็สิ่งที่แม่หมอฟางเติบโตมานะคะ ดีใจอ่ะ ดีใจที่มาถึงตรงนี้แล้วก็ ขอบคุณที่ได้กัลยาณมิตรที่ดี ที่ร่วมทางกันมา ไม่ว่าจะเป็นพี่ไพ่ตัวเพื่อนๆเองที่ support แม่หมอฟาง แล้วเช่นเดียวกันกับคำพูดของฟางในวันนี้เนาะของฟาง ฟางเชื่อว่าเนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆกำลังเจอนะตอนนี้พลังงานเพื่อนๆเนาะเจ้าของคลิปเนี่ย คุณคือหนึ่งเดียวกันกับจักรวาลกับทีม support คุณได้เกิดไอเดียริเริ่มก็คือการกำเนิดก่อเกิดสิ่งใหม่ๆ ความคิดความริเริ่มสร้างสรรค์ตาที่สามที่มันกำลังเปิดกว้างอยู่ณตอนนี้ ตาที่สามของคุณเปิดออกแล้วนะคะ เพื่อให้คุณได้ทำงานร่วมกันกับจักรวาลกับทีม support กับครูครูบาอาจารย์ กับ ทีมของเพื่อนอะต่างคนต่างมุมต่างทิศต่างต่างที่มาแต่มีหนึ่งเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือพาทุกท่านกลับคืนสู่ดาว กลับคืนสู่ ความเป็นตัวตน ความเข้าใจกระจ่างในแก่นแท้ของตัวคุณเอง คุณกำลังพาทุกท่าน พาทีม พา พา ใจของคุณกลับบ้าน บ้านที่แท้จริงอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ตัวเราค่ะ อยู่ที่ใจ อยู่ที่จิตวิญญาณของเรานะคะ แล้วตอนนี้พลังงานของเพื่อนๆถูกกระชากให้ตื่น ให้กลับหลัง ต้องกลับมาอีกครั้ง ต้องใช้มันทำต้องใช้คำว่าไงอะ บอกลาสิ่งเก่าๆอะมุฟไปข้างหน้า เดินทางปล่อยวางอดีตแล้วเริ่มต้น กับตัวเองใหม่ ละวางความคิดเก่าๆ ละวางความรู้สึกเก่าๆ ละวางตัวตนเก่าๆ รูปแบบแผนการใช้ชีวิตเก่าๆ transform เพราะอะไรรู้ไหมมีหกดาบขึ้นมา บอกลาและบ๊ายบายบ๊ายบายไปข้างหน้า ตอนนี้ไปข้างหน้าเลย การที่คุณตัดสินใจเพื่อที่จะไปข้างหน้า เหมือนคุณได้รับทรายสัญชาตญาณมา ทรายสัญญาณนี้อาจจะมาจากแม่หมอฟางเอง อาจจะมาจากการที่คุณเปิดใจ อาจจะมาจากคุณที่คุณสูดลมหายใจเข้ามาลึกๆ ทำให้คุณรู้ รู้ว่าสิ่ง สิ่งดีงามที่มันเกิดขึ้น มอง เห็นความเป็นขั้วตรงข้ามของสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วคุณเห็น ว่า ข้อดีของการที่คุณได้เจออุปสรรคและปัญหาที่มันเกิดขึ้นมา หรือความท้าทาย หรือบททดสอบอยู่ที่ใครจะเรียกเนาะ นั้นน่ะคืออะไร แล้วคุณก็กลับมาตั้งหลัก คราวนี้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงเลย เปลี่ยนแปลงจริง คุณมีการทำสมาธิมากยิ่งขึ้น คุณมีการ อ่า ระงับ ระงับ นะ ระงับกิเลสตัณหา ระงับใจ ของตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วคุณก็รู้สึกว่านี่นี่แหละ คือเส้นทางชีวิตนี่นี่แหละ เหมือนเริ่มยืนยัน เริ่มชัดเจน เริ่ม เริ่มเกต เริ่มไอเดีย เริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เริ่มเปิดศักยภาพของตัวคุณเอง มันเริ่มมีไฟอ่ะ มันเริ่มมีไฟ มันเริ่มมี มีการ action มันก่อให้เกิดอันนี้ก่อน ไอเดียก่อน มัน มันเกิดไฟ มันมีประกายไฟมาจากตาที่สามคุณแหละ ตาแห่งการรู้แจ้ง ตาแห่งการประจักษ์ ปัญญามันก็เลยเกิดมา เห็นไหม ตาที่สามเปิด จิตวิญญาณกระทำตาม แรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นมา ปัญญามันเลยนำทางให้คุณได้ค้นพบกับตัวตนภายใน เห็นไหมคะ แล้วมาดูกันว่าไพ่กำลังจะสื่อสารอะไรกับพี่ๆเพื่อนๆพลังงานในวันนี้ค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ เจ้าของคลิปในวันนี้ ถ้าวันใดวันหนึ่งที่คุณได้กลับมาฟังคลิปคลิปนี้ ขอแม่หมอฟาง อยากจะบอกคุณว่า ทุกๆประสบการณ์ในชีวิตทำให้คุณได้ ได้เรียนรู้ ทุกๆบทเรียนมันล้ำค่าเสมอ ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์หรืออะไรก็ตามที่เข้ามาท้าทายคุณ จงย้อนมองช่วงเวลาที่คุณเคยผ่านมา มันทำให้คุณก้าวไปไกลมากเพียงใดแล้ว วันใดวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าหมดไฟ จงเติม passion ร่างกายพักได้ พักได้ไปได้ คุณล้มมากี่ครั้งแล้ว แล้วคุณก็ลุกสง่าผ่าเผยมากี่ครั้งแล้ว จงลุกให้ได้ จงเติมไฟให้ได้ รู้ลมหายใจให้ได้ ตั้งสติให้ได้ แล้วไปต่อ เป้าหมายของคุณมีไว้เพื่อไปให้ถึง นะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ คุณจะได้ไปไกลมาก เป็นพลังงานที่ถ้าคุณยังไม่ได้เจอคลิปนี้นะ เป็นเพราะว่าคุณเชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเองแล้วคุณก็ไปแหละ แล้วคุณกลับมาย้ำฟังอีกครั้ง เพื่อให้คุณชัดเจนกับสัญชาตญาณของตัวคุณเองอีกครั้ง ถ้าวันใดวันหนึ่งที่คุณไม่เจอคลิปของแม่หมอฟางแล้ว ขอให้รู้ไว้เลยว่าคลื่นพลังงานของคุณไปเพื่อไปเป็นผู้นำแล้ว ผู้ที่เข้ามาฟังในวันนี้ เพื่อมายืนยัน เพื่อมา support เพื่อมาเคียงข้างกัน เพื่อมา guideline กัน แล้ววันใดวันหนึ่งคุณจะได้ไปไกด์คนอื่นอีกมากมาย นี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะบอกนะคะ มาดู <laughs> มือเบาเลยอะ พลังงานเนี่ย เบา แล้วก็ยิ้มด้วย ปิติ มากๆนะคะ มาค่ะ เจ้าของคลิป ว้าย ไม่เป็นไร ใหม่นะ เช่นกัน เช่นกันค่ะ นะ ถ้าอยากจะบอกอะไรคะ จักรวาล ตาที่สาม ภายใน Higher Self หรือใครเนาะ ไพ่เนาะ ที่อยากจะบอกนะ The Lover ลมตีเลย Queen of Cups ค่ะ สี่เหรียญนะคะ The Tower มายืนยันอีกครั้ง นะคะ กับเส้นทางที่เพื่อนๆเลือกเดินไปนะคะ มาค่ะ The Fool มาแล้ว อืม เส้นทางนี้ไม่โดดเดี่ยวนะ เส้นทางนี้มีมุมมอง มีคนรัก มีครอบครัวทางจิตวิญญาณ มี ทีม support มีจิตวิญญาณ การเดินทางครั้งนี้สนุกค่ะ สนุกคนเดียวแม่หมอ คุณต้องยิ้มให้ได้กับทุกๆสถานการณ์นะ แม่หมอฟางก็เคยเจอมาหนัก ถ้าเจ้าของคลิป คุณยังเป็นพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เนาะ อยากให้รู้ไว้ว่าทุกๆคนน่ะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป เพื่อให้คุณได้นำศักยภาพที่คุณมีอยู่ภายในอ่ะ เพื่อไปกระตุ้นศักยภาพ เพื่อนำศักยภาพของคุณนำออกมาใช้ เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณมีตรงนี้นะ เพื่อให้คุณกลับไปเชื่อมต่อกับภายใน เพื่อให้คุณรับรู้เซนส์สัญชาตญาณ intuition หรือว่าให้คุณรู้แผนการ หรือคุณรู้กับภารกิจทางจิตวิญญาณ ประมาณนั้นเลยนะ แล้วสิ่งที่ไพ่ขึ้นมา คุณจะได้เดินตามฝัน คุณจะได้เดินตามวัตถุประสงค์ทางจิตวิญญาณ ชีวิตของคุณมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างปุบปับฉับพลันอีกครั้ง ในไม่ช้านี้ เพราะเส้นทางที่คุณได้เลือกเดินไป มันเป็นเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณ แล้วจักรวาลอยากบอกคุณว่า เส้นทางที่คุณเลือกเดินไป มันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือเกิดขึ้นกับคุณ แล้วมันจะมีจุดพีคในเรื่องของพลังงาน พอคุณกลับเข้าไปภายในมากๆ แล้วคุณเดินตามสัญชาตญาณมากๆ คุณเติมเต็ม จิตวิญญาณของคุณเชื่อมต่อ ตาที่สามของคุณเปิด คุณเพ่ง หรือว่าคุณทำอะไรก็ตามเนี่ย ไม่รู้ว่าคุณฝึกสมาธิแบบไหน หรือว่าอ่าจักระของคุณอ่ะ มันได้ มันได้เปิดมากยิ่งขึ้นเนาะ จักระมงกุฎอ่ะ มันเปิดมากยิ่งขึ้น แล้วมันทำเนี่ย จักระมงกุฎอ่ะ มันเปิด เปิดมากยิ่งขึ้น แล้วมันทำให้ มีในเรื่องของสัญชาตญาณอะ sixth sense อะ ของคุณอะ มัน มันกลับมาจูนกันอีกครั้งหนึ่ง เหมือนปลั๊กอะ เหมือนสวิตช์ เหมือนไฟอะ มันเปิดขึ้น แล้วมันทำให้แบบว่า สว่าง เห็นไหมคะ มันสว่าง สิ่งที่เกิดขึ้นนะ แล้วไพ่ขึ้นมา ขึ้นมาทำให้คุณได้เห็นสิ่งที่มันเคยขัดแย้งภายในใจ ความ ความ เขาเรียกไงอะ จุดบกพร่อง จุดที่ขาด ความขัดแย้งอะ ที่มันเกิดขึ้นมาในการกระทำในการ action ของคุณอะ คุณจะเป็นอิสระ สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเลยก็คืออิสรภาพ อิสรภาพทางภายในสู่ภายนอก อิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทางการใช้ชีวิต คุณจะรู้สึกว่าทุกๆอย่างมันเชื่อมโยงกัน และทุกๆอย่างที่คุณดึงดูดมา มันได้หล่อหลอมให้คุณมาอยู่ณปัจจุบัน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะรู้สึกว่ามันลงตัวในท้ายที่สุด คุณจะค้นพบ ความเบาสบายเกิดขึ้นในดวงจิตวิญญาณของคุณ เพราะอะไรรู้ไหม The Fool The Fool กับสี่เหรียญ The Fool ความเบาสบายภายใน นะคะ ไม่ใช่เบากระเป๋านะคะ ไม่ต้องแย้งกับแม่หมอฟางนะ เพราะอะไรรู้ไหม มันทำสิ่งต่างๆอ่ะ มันมากมาย มันมั่งคั่ง มันเหลือเฟือ คุณมีการวางแผน กับตัวเอง คุณมีการตกลงกับตัวเอง คุณรู้สึกว่าเสาหลักของคุณอ่ะ มันมั่นคง มันมั่นคงจน จนทำให้คุณรู้สึกว่า ถ้าคุณทำตามเสียงเรียกร้องภายใน หรือทำภารกิจทางจิตวิญญาณ หรือกระทำสิ่งใดก็ตาม มันต้องมีการทำเนาะ มันถึงจะเกิดผล มันต้องมีการ action เท่ากับ reaction นะคะ ผลของการกระทำนั้นๆนะ ที่ได้รับกลับมา การที่คุณได้ให้ การที่คุณได้แบ่งปัน การที่คุณได้เป็นเนี่ย แม่เนี่ย จิตวิญญาณของคุณต้องการที่จะปลดปล่อยอ่ะ ต้องการที่จะให้ ให้องค์ความรู้ ให้ทักษะ ให้อะไรก็ตาม เหมือนกับแม่หมอฟาง เช่นการที่ออกมาให้ ออกมาสร้างอะ จิตวิญญาณของคุณมาเพื่อสิ่งนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะทำอะไร ให้ ปรุงรสอาหารให้อร่อยเพื่อที่ แล้วก็เลือกวัตถุดิบ รังสรรค์วัตถุดิบที่มีคุณภาพให้กับผู้บริโภค แบบนี้ก็ย่อมได้นะคะ ให้จินตนาการ ให้รอยยิ้ม ให้มิตรภาพ ให้ความปิติสุข แผ่บุญ แผ่กุศล เนี่ยคือการให้นะ เห็นอะไรไหมคะ เมื่อคุณยิ่งให้คุณจะยิ่งได้รับ ไม่รู้สิ พลังงานวันนี้มันคล้อย มัน มัน มันคล้องตาม แล้วมันก็เป็นภาพที่ทำให้แม่หมอฟางต้องพูดมาอย่างนั้น นะคะ เมื่อถึงจุดเปลี่ยนชีวิต หลังจากนี้มันจะเกิดจุด จุดพีค จุดพีคอีกครั้งหนึ่ง มันจะมีจุดเปลี่ยนเนาะ The Tower อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นเพราะศักยภาพของคุณอะ มัน มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการอัพเวล มันจะขึ้นสูง มันจะขึ้นสูงเลย แล้วคุณก็จะค้นพบกับเป้าหมายในชีวิต คุณจะค้นพบกับอ่าเนี่ย เส้นทางอะ สิบเหรียญอะ เพื่อนๆ ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ความ ความปิติสุข ความมั่งคั่งเหลือเฟือที่คุณกำลังจะได้รับอะ มันมาจากภายในของคุณมั่นคงก่อนนะ คือมีสมาธินิ่งมากๆ จนทำให้เหรียญเนี่ย ธาตุดินของคุณมันสมบูรณ์ จนก่อให้เกิดภายนอกเลย คุณจะรู้สึกเลย แล้วก็รู้ซึ้งเลยว่าทุกวินาทีอะ บนโลกมนุษย์ใบเนี้ย มันมีคุณค่ามากๆ เมื่อคุณได้ทำสิ่งใดแล้วคุณได้แบ่งปันสิ่งใด ไม่ว่าจะแบ่งปันเริ่มจากตัวเองก่อนนะ เริ่มจากตัวเองแล้วแบ่งปันสู่คนรอบข้าง คนที่คุณรัก คนในครอบครัว จะใครก็ได้ นะคะ แบ่งปันรอยยิ้ม แบ่งปัน เริ่มที่ตัวเองก่อน เริ่มที่ตัวเองก่อนแล้วแบ่งปันไปให้ผู้คนรอบข้าง สู่โลกใบนี้นะคะ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือวางใจนะ วางใจ มันจะมีบ้างอะ ไอ้ที่แรงต้านที่มันผุดขึ้นมา ว่าถ้าทำสิ่งนี้แล้วมันจะสำเร็จหรอ ถ้าทำสิ่งนี้แล้วมันจะตอบโจทย์หรอ ถ้าทำสิ่งนี้แล้วมันจะมีกินมีใช้หรอ วางใจให้ได้ก่อน จงวางใจให้ได้ก่อน ปล่อยโฟค่ะ กับสัญชาตญาณที่คุณ ที่คุณได้รับ เมื่อคุณยิ่งโฟมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งได้รับมากเท่านั้น ฝึกฝนค่ะ เรียนรู้และมีวินัย นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก ไม่ใช่ว่าเดินทางภาวนาจิตหรือว่าสั่งการไปแล้วมันจะได้ จะได้มาเลย แต่มันเป็นการที่ บอกจิตใต้สำนึกว่าเรามีความรู้สึกนี้ จิตใต้สำนึกเราแยกไม่ออกหรอกนะ ว่าอะไรคือเรื่องจริงหรือไม่ไม่จริง แต่มันเป็นเพราะจิตเราสั่งการไป พอจิตเรานึกคิดหรือเราสั่งการหรือเราแบบว่าพูดขอบคุณหรือเราดึงดูดเข้ามาเนี่ย สร้างคลื่นแรงสั่นสะเทือน คุณจะต้อง action ทำตามเพื่อให้คุณไปสู่ ความสำเร็จ สิ่งที่ล้ำค่าที่คุณจะได้รับ งานมหัศจรรย์ สิ่งต่างๆ พาตัวเองไปถึงจุดจุดจุดนั้น มั่งคั่งเหลือเฟือให้ได้จากตัวคุณเอง แล้วก็แบ่งปันออกไป นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกนะคะ ตาที่สามของคุณเปิดกว้างมากๆ ตาแห่งผู้ให้ ตาแห่ง แห่ง ตาแห่งจักรวาล ว้าว ขอตีหน่อย คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักค่ะ แล้วถ้ามองอีกในแง่หนึ่งเลย คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ คุณมีคู่ คุณมีคู่ บางคนจะได้พบกับใครบางคนที่ เขาแอบชอบคุณ หรือคุณแอบชอบเขา หรือมันเป็นพลังงานที่ซ่อนเร้นอยู่ มันจะได้ถูกเปิดเผยขึ้นมา มันจะเป็นการทำงานภายในนะคะ หรือคนในครอบครัวจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น หรือ ความลงตัวที่แตกต่าง ความแตกต่างที่ลงตัว ประมาณนี้เนาะ นี่คือสิ่งที่เห็นเนาะ เหมือนตัวตนของคุณเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่คุณทำมันแตกต่างอะ มันแตกต่างออกไปจากกิจวัตรประจำวัน จากสิ่งที่คุณเคยเป็น คุณมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งต่างๆมันเลยเปลี่ยนแปลงตาม เออ นี่คือบทสรุปเลยนะ เออ มันมีการเปลี่ยนแปลงอะ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบปุบปับฉับพลัน มันมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นความรัก อ่า ทัศนคติ คติ mindset การกระทำคำพูด การเงิน การงาน ความเข้าใจในชีวิต เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเจ้าของคลิปเนี่ย มันเป็นคลิป random เนาะ มันเลยรวมมากๆเลยในเรื่องของพลังงาน แต่เป็นพลังงานที่ up level up ระดับ อ่า เป็นคนที่เข้าใจโลกมากยิ่งขึ้น เป็นคนที่แบบว่าหล่อหลอมทุกๆอย่างเพื่อ เพื่อรังสรรค์สิ่งสวยงามเข้ามาในชีวิต เริ่มที่ตัวเราก่อน เข้าใจแล้ว เป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่สง่า เป็นผู้ให้ที่ไม่ได้ให้ใครมาเอาเปรียบ และเป็นผู้รับที่ไม่ได้เอาเปรียบใคร เนี่ยคือพลังงานของเจ้าของคลิป แล้วคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องเริ่มที่ตัวคุณเองก่อน ไม่โทษฟ้า ไม่โทษดิน ไม่โทษอากาศ ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจ แล้วดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาในรูปแบบที่ชีวิตคุณควรจะเป็น ในสิ่งที่คุณ คุณ คุณทำได้ เห็นไหมคะ ศักยภาพคุณเต็มพร้อมแล้ว ดึงดูดเลยค่ะ ดึงดูดเลย ตอนนี้สำเร็จทุกอย่าง นี่คืออยากสิ่งที่อยากจะบอก แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับเพื่อนๆอีกคะแปดถ้วย อึ๊ช แปดถ้วย สามไม้ ปล่อยวางอดีต ไปสู่อนาคต อือหือ คำนะ ปล่อยวางอดีต ชัดเจนกับตัวเอง ทำสมาธินะคะ ฝึกปฏิบัติ สำหรับผู้ที่ฝึกปฏิบัติอยู่แล้ว ให้ฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะคะ ช่วงนี้เข้มข้นมากๆเลย มันก็เข้มข้นตลอดนั่นแหละ สำหรับแม่หมอฟาง แต่รู้สึกว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนาะ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า เนี้ย มัน เร็ว แล้วมีคนตื่นขึ้นเป็นจำนวนมาก แล้วคนที่กำลังรู้อีกจำนวนมาก ตื่นขึ้นเราต้องรู้แจ้งเห็นจริงอีกต่างหาก รู้ตามในรูปแบบของตัวเรานั่นแหละ คุณจะเดินตามเสียงภายใน มันไม่มีถูก มันไม่มีผิด มันมีแต่การเรียนรู้ เรียนรู้จบอนุบาล อนุบาลขึ้น ประถม ประถมขึ้นมัธยม มัธยมไป จะไปต่อสายอาชีพอะไรล่ะ ก็ไป ไปสายการอาชีพก็ได้ หรือคุณจะไปต่อปริญญาก็ย่อมได้ เห็นไหม ผลสุดท้ายเป็นไง อยู่ในระดับชั้นเดียวกัน องค์ความรู้ก็แตกแขนงกันไปอีก เห็นไหมคะ เรื่องจิตวิญญาณก็เช่นเดียวกัน จงมองภาพให้ ให้ต่าง แต่โลกเนี่ย โลกใบนี้ คุณจะต้องเรียนรู้โลกภายในของตัวเองให้ได้ก่อน เมื่อคุณทำความเข้าใจของตัวคุณเอง คุณจะดึงดูดผู้คนต่างๆ คุณจะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันทำให้คุณไปสู่ ความ รู้สึกของคุณ ความตั้งใจของคุณ ความปรารถนาของคุณ เมื่อคุณปรารถนาความสงบ คุณจะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สงบ หรือคุณจะทำจิตใจของตัวเองให้สงบ นั่นขึ้นอยู่ที่คุณดึงดูดเข้ามา ขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆดึงดูดเข้ามานะคะ ประมาณนั้นเนาะ ประมาณนั้น ไพ่แนะนำให้คุณปล่อยวางอดีต ปล่อยวางอดีต แล้วก็เดิน เดินไป เดินไปสู่อนาคต ไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้า บุกเบิก ผจญภัย ขยับขยายการกระทำของคุณ take action ของคุณ มันไม่ใช่แค่งานเดียวที่คุณทำ ประมาณสามงานนะที่คุณจะต้องทำนะตอนนี้ คุณทำได้ จัดสรรบริหารเวลาให้ได้ ความคิด ความคิดใดที่จะนำพาคุณไปสู่อนาคตที่กว้าง ให้ทำสิ่งนั้นนะคะ มันมีความคิดมาเยอะ เพราะคุณจูนติด จูนติดกับจักรวาล เขาเรียกว่าไง จูนติดกับภายใน จักรวาลภายในของคุณก่อน Higher Self ของคุณก่อน แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาอย่างมากมาย ว้าว เป็นคนที่เปิดกว้างมาก เป็นคนเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองมาก เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อมากๆเลย เป็นผู้ดูแล มีญาณหยั่งรู้ที่แม่นยำมากๆอ่ะ เจ้าของคลิป คุณคือใครคะ <laughs> ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังจะเข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็เปิดรับ เปิดรับองค์ความรู้ เปิดการขยายของศักยภาพของคุณนะคะ เพราะศักยภาพของคุณไม่มีที่สิ้นสุดไปข้างหน้าเลยค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ